วูฟจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในฟุตบอล เอฟเอ คัพรอบ 3 สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับ ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลอังกฤษครับในถ้วย เอฟเอ คัพครับที่เป็นการเจอกันระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านโมลินิวสเตเดียมครับคืนนี้ในเวลา 02:45 รับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้เนี่ยเป็นการ replay แมตช์นะครับเพราะว่าในเกมแรกที่แอนฟิลด์นั้นเสมอกันไป2-2ครับโดยจริงๆเนี่ยวูฟมีโอกาสจะชนะเป็น 3-2 นะฮะแต่ว่ามีเรื่องของผู้ตัดสินที่ตัดสินเป็นลูกล้ำหน้าครับทำให้เสมอกันมาในเกมแรก 2-2 และเกมนี้จะกลับมาเตะกันที่บ้านของวูฟแฮมตันครับสำหรับสถานการณ์และความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นั้นมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับเปโดเนโตกอนซาโล กวยเดสแล้วก็ปัญหาความฟิตของดิเอโก้คอสตาครับอย่างไรก็ตามในตำแหน่งอื่นนะครับสามารถที่จะลงประจำการได้โดยด้านหน้าก็จะมีราอูล คิมิเนส ฮวางฮีชานหรือว่าอาดามาตราโอเร่ครับน่าจะจัดทัพชุดใหญ่นะครับลงสนามเกมนี้ได้และด้วยฟอร์มหลังสุดของวูฟครับหลังจากที่ออกทะเลไปนานนะครับตอนนี้กลับมาชนะแล้วอย่างในเกมล่าสุดก็ชนะไปได้1-0ครับผิดกับฝั่งทีมเยือนที่ฟอร์มต้องบอกว่าคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในเกมล่าสุดที่แพ้ไบรตันไปเป็นเกมที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับฟอร์มช่วงหลังลิเวอร์พูลไม่ดีเลยครับและกองกลางอย่างฟาบินโญ เตียโก้ก็เล่นไม่ค่อยเข้ากันปัญหาการขาดไปของเฟอร์จิล ฟานไดค์ส่งผลอย่างร้ายแรงให้กับลิเวอร์พูลครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีลุ้นนะครับทั้งในถ้วยของ เอฟเอ คัพถ้วยนี้และในถ้วยของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะกลับมาเตะสัปดาห์หน้าฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นด้วยเหมือนกันว่าจะส่งใครลงสนามอย่างไรก็ตามคิดว่าคล็อปนะฮะน่าจะส่งผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งที่มีความกระหายอยากจะได้ชัยชนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอเลียนะฮะหรือว่าอย่างเบนโดก็ตามทีครับลงสนามในเกมนี้และผมขอฟันธงนะครับว่าแม้ลิเวอร์พูลจะมีฟอร์มที่ย่ำแย่ครับแต่ด้วยความกระหายที่คล็อปน่าจะไปปลุกเร้าครับหลังจากเจอเกมล่าสุดจากไบรตันแล้ววูฟนะครับไม่ได้มีศักยภาพในการต่อบอลหรือว่าการเล่นบอลเร็วเท่ากับไบรตันคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลครับจะสามารถมาเก็บชัยชนะแบบหืดจับได้ที่โมลินิวสเตเดียมครับอย่างไรก็ตามครับเชียร์บอลให้สนุกครับติดตามกันได้ที่นักเตะ .com ครับและในการพรีวิวคู่ต่อไปจะเป็นคู่ไหนก็ติดตามกันได้เช่นเดียวกันวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ